คุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เรามาดูสัตว์นะครับ
ครับ ครับ
ไปไปกันเลย
อะไรนะ
นี่เขาไม่มีตั๋วให้อาหารสัตว์
น่า
อืม นี่จับเลยนะ
บาย
มือไปเอามือไปเขาไม่เจ็บไม่เจ็บเขา
ด้วย เอามือนี่มือ มืออย่างนี้มือมือจับมือปูเอามือปูเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่าให้มือปูก่อนเอามือปูเอามาให้ขึ้นมือปูก็ได้
เอาแล้วมาเกาะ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 อย่างนี้อ่ะ
เออ
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะกินบอกเรียกเขามากินมากินแล้ว
อ๋อเขาไม่กินอันนี้
เขาไม่หิว
ให้ตัวอื่นด้วยให้ตัวอื่นด้วย
ให้คนตัวแบ่งแบ่งกันแต่สามัคคีเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กมันจับ
นะ
น้องๆตามมาเลยครับ
อ่ะไปเลยครับพี่ไปเลยครับ
ไอ้ก็จะเป็นอันนั้นก็ไปเป็นอาหารปลานะครับ
จริงเหรอครับ
ครับ
อ๋อตกปลาก็ได้ให้อาหารปลานี้
มา
ไปไปไป
อันนี้เป็นไก่
ไก่
คน
ที่ที่มันอยู่ในอเวนเจอร์ไงแรคคูนอ่ะ
เรนเจอร์ไอ้แล้วกูเนี่ยตาดำอ่ะเนี่ยเนี่ย
ที่มันถือปืนอ่ะ
โอ้โห
เนี่ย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 
เนี่ยใช่ไหม
อ๋อ
ที่เป็นเพื่อนกับ
เนี่ย
I am Groot อะซูเห็นปะ
ที่มันเป็นเพื่อนกับ I am Groot อ่ะ
แต่ว่าเขานอนนิ่งเลยเนาะ
ใช่เหมือนมันเหมือนเลย
ใช่ไหม
ใช่ นี่ปลากี่บาทว่าอะไรนะ
แรคคูน
แบคคูน
โอ้ชื่อเขาอะดูดิเหมือนฮิปโปเลยเนาะ
หนูนี่โปแม่แม่แม่ตัวเมื่อกี้
ฮิปโป
แม่เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวตัวตัวมันตัวเล็กแค่นั้น
โหไฮโปเหรอ ไม่ใช่น้องหงฮิปโป
อืม
แม่บาสเปียก
หุ่นไฮิปโปมันหนูฮิปโปไปเรื่อยหมดเรื่อง
ไม่เป็นไร เหงื่ออ๋อเหงื่อไป
ไอ้ตัวนั้นยิ่งเหมือนเลยนะ
น้องๆครับวันนี้เราจะมาดู อุวงปลาเหรอ
ไปกันเลย
อู้
ดูดิ
เข้ามานี้
อันนี้อะไรอ่ะ
เหมือนกิ้งก่าเลยอ่ะ
เนาะ
ใช่
อีกัวน่าแรดโอ้ย
แม่แม่อันนี้จระเข้ตัวปลอมหรือตัวจริง
ตัวจริงสิครับเดี๋ยวเข้าไปนะโดนกินเลยนะไปเร็ว
เหรอ
โอ๊ยงูอ่ะแม่กลัวงู เนี่ยด่านเนี้ยคือเรา
ไม่
ใช่
กลัวนะทุกคน
มันไม่กลัว
ไม่กลัว
แม่กลัว
คุณซูมไม่เห็นกลัวเลย
นะอย่างก็
จำ
มี
จำได้ไหม
ก็มีมีตัวมันตัวเล็กกันเลย
สมัย
เนี่ย แม่ดูตัวนี้
ไหนไหน
น่ะ
อ๋อถ่ายรูปไหมอ่ะ
ค่ะ
เอาสวยไหม
สวย โอ้ปลาตัวใหญ่ หลุดมามันไม่รู้
ไปไหมไป
เนี่ย
ตรงนู้น
โอ้แม่แล้วก็ฉลาม
ฉลามเหรอโอเคค่ะ
ที่หาตรงนี้มา
ครับ
มันดูปลาตัวนี้
เขาคือปลาอะไร
แต่ปลาตัวนี้ไม่เกาะด้วยนะในเกาะเนี่ย
โอ้โห แล้วมันเกาะกระจกได้เหรอเนี่ย
ใช่ เป็นปลาตัว
โอ้โห
คนละ อย่าเราไปดูกันเลยนะครับข้างนอก
ครับครับครับ
ปลาตัวอะไรอ่ะ
เหรอ
มีหนามด้วยอ่ะ
เหรอโอ้ตัวมันเริ่มเลย เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆใหญ่มากเลยเหรอ
ใหญ่ เสียง เสียงดังใหญ่กันเลยนะครับ
เหรอใหญ่ดู นี่ตัวมันเริ่มเลยลูก โอ้โห
แม่
มันเหมือนมาตายแล้วยัง
เอ๊ะครับ
ครับ
มันเชือกเขาเฉยๆใช่ไหม
อ่ะลองดูลองดู
อันนี้ให้ปู่อันนี้ให้ปู่